ก็อยู่กับช่วงการทดลองโง่ๆนะครับผมก็ Hero King เขาเนี่ยไม่ได้ปรับมาในแผ่นนี้นะครับ แต่ว่ามีไอเทมใหม่นะครับที่ชื่อว่า Storm Lance นะครับที่ออกขึ้นมาทำให้ combo กับ King เขาได้นะครับ วันนี้เราจะทดลองให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกครับ skill สาม King เขาเนี่ยก็คือถ้าทำ damage ครบ ห้า แต้มนะครับ หรือว่า ห้า ครั้งเนี่ยศัตรูจะกลายเป็นกอบลินอ่ากอบลินแบบนี้ครับกอบลินเนี่ยอ่าความสามารถเนี่ยเรียกว่าน้องๆเสกเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความสามารถระหว่างการเป็นกอบลินแล้วก็การเป็นเสกนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยว ตีแล้วก็เสกปั๊บนะครับ แล้วก็ดูค่าสถานะนะครับ อ่ะกอบลินเนี่ยก็จะเอ่อโดน slow แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเสกอะ slow ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเสกเนี่ยจะเคลื่อนที่แทบไม่ได้เลยนะครับ แต่กอบลินจะเดินได้นิดนึงแต่ก็ช้าอยู่นะครับอ่าไอ้ลบกันเวทเนี่ยไม่เกี่ยวเป็น passive ของคิงเขานะครับ ต่อมาก็คือใบ้สับสนปลดอาวุธ แล้วก็ผูกมัดนะครับ ก็คือตีไม่ได้ skill ไม่ได้นั่นแหละ เสกก็เหมือนกันนะครับเดินเอ่อตีไม่ได้ อ่า skill ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเสกมีความสามารถเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือผูกเอ่อเอ้ยไม่สามารถหลบการโจมตีได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น ซี เอ็ม มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ส่งผลมากอะไรขนาดนั้นนะครับ เออโอเคนะครับ ก็เห็นไหมว่าการเป็นกอบลินเนี่ย ความสามารถก็คือน้องๆเสก คือแบบเหมือนเสกเลยง่ายๆ ด้อยกับเสกแค่นิดหน่อยในการเล่นนะครับ โอเค Storm Lance เนี่ย ดูปั๊บเห็นไหม ตีทีนึงเนี่ยกลายเป็นเสกเลยนะครับ แล้วก็อยู่ได้ตั้ง สองจุดห้า วิ ก็เวลาเท่าๆกับเสก เอ้ยเสกจะ สามจุดห้า ใช่ไหม แต่เป็นกอบลินเนี่ย สองจุดห้า นะครับ อ่า Storm Lance เนี่ยมาทำงานอย่างนี้ ก็คือการโจมตีของ Storm Lance เนี่ยนับเป็นหนึ่งแต้มหรือว่าหนึ่งครั้ง มีสี่อันก็ไม่ทับนับเป็นสี่ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นมีสี่อันตีครั้งหนึ่งนะครับ ก็บวกกับพื้นฐานที่มันตีเนี่ยรวมเป็นห้านะครับ ก็จะเป็นกอบลินทันทีเห็นไหม อ่ะ <laughs> มันดีตรงที่มันตีตัวไหนก็จะเป็นกอบลินตัวนั้นได้นะครับเนี่ย อ่ะมันจะมี cooldown อยู่ประมาณห้าวินะครับ ก็คือสมมุติว่าตัวนี้โดนเป็นกอบลินแล้วจะไปตีใหม่เนี่ยไม่ได้ มันจะติด cooldown อยู่ประมาณห้าวิก็คือไม่สามารถเป็นกอบลินต่อได้ แล้วก็ Storm Lance นะครับ cooldown ไม่มีเนี่ยเดินปุ๊บเดินแค่ชาร์จมาหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นไอ้นี่แหละ เอ้ยผมว่าสายนี้น่าสนใจนะ เหมือนเล่นเป็นแบบสไตล์ support อะถ้าสมมุติออกออกไอ ออก พี เค มาแบบแล้วก็แล้วก็ blink ไปตีนะครับไงผมทำให้ดูมา อันนี้ทดลองขำๆนะ แบบไม่ได้เอาไปเล่นจริงนะครับทดลองดู <laughs> เนี่ย blink มาอย่างเงี้ยปุ๊บ blink มาเปิดตีอย่างเงี้ย ตีตีแล้วเป็นกอบลินอ่ะเออโอเคนะครับ ก็ได้เหมือนกัน อ่ะคราวนี้ถามว่า combo กับไอ้ Twin Blade ได้ไหมได้ Twin Blade ก็นับเป็นการโจมตีสองครั้งเหมือนกัน ถ้าเอาอ่า Storm Lance ออกไปอันหนึ่งนะครับ Storm Lance สาม Twin Blade หนึ่งก็ตีปุ๊บอ่าเป็นกอบลินนะครับอ่าแล้วก็ตาย แต่ว่า Twin Blade มันมี cooldown ของมันนะครับ มันอาจจะไปไปตีปุ๊บตัวที่สองไม่ได้ไงเออไม่ได้ แต่ว่า damage แรงกว่า Storm Lance แต่ราคาแพงกว่า สามพัน Storm Lance พันนิดๆเออก็แพงกว่าเกือบสองสามเท่านะครับ โอเค แล้วก็อย่างหนึ่งครับ combo กับขวานกระจายนะครับอ่าอ่า Storm Lance ไม่สามารถ combo ขวานกระจายได้นะ อ่าเดี๋ยวตีให้ดูนะครับอ่าตัวแรกเป็นกอบลินปุ๊บ อ้าวลืมเดิน <laughs> ลืมเดินอ๋อต้องมีสี่อันโอเคอ่ะตีปั๊บอ่ะเห็นไหม เป๊ปไม่ได้เป็นกอบลินด้วย แต่ขวานกระจายทำงานนะเห็นไหมมันต้องตีถึงห้าครั้งนะครับ ก็จะโดนความสามารถของขวานกระจายเป๊ปก็จะเป็นไอ้กอบลินนะครับ แต่ถ้า Twin Blade เนี่ย Twin Blade ได้นะอ่ะ ขอดูนะครับเราจะตีแค่สี่หนึ่งสองสามสี่อ่ะเห็นไหม Twin Blade เนี่ย ตัวหลังจะโดนสองสองรอบด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ อ่าก็ Storm Lance <laughs> เอ่อลองมาเล่นดูนะครับ นี่เป็นคิงเขาสาย sup อ่าโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้แหละทดลองขำๆเฉยๆนะครับ